ตั๊กเห็นน้องไหมตั๊กตั๊กมาเล่นกับน้องใช่ไหม พี่รอดนั่นพี่รอดไม่เอาเลยอ่ะพี่รอดทำไมต้องขู่น้อง โอ้โห ขู่อย่างแรงน้องกลัวเลยแต่ตากไม่เห็นพี่ตากไม่เห็นดุน้องเลย ตากอยากเล่นกับน้องอ่ะมานั่งเฝ้าน้องเลย โอ้โหแต่พี่รอดไม่ไหวเลยอันนี้เห็นไหมล่ะนอนเฝ้าน้องเลย ตากอยากเล่นกับน้องอ่ะ นี่อุตส่าห์เอาน้องเข้าบ้านมาน้องกลัวพี่รอดเลยเห็นไหม พี่รอดทำไมนิสัยอย่างนั้นขู่ขู่น้องอ่ะ กลัวแม่รักน้องกว่าแล้วเลย หนีเลยอ่ะหนีไปอยู่บนหน้าต่างตรงนั้นแม่ไปอุ้มกลับมาก็ขู่แม่ไหม แม่รอดเป็นนิสัยแบบนี้ พี่รอดพี่รอดพี่รอดอย่านิสัยพี่รอดทำไมนิสัยแบบนี้พี่รอดจะขู่น้องทำไม เฮ้อ พี่รอดทำไมนิสัยแบบนี้อ่ะเห็นไหมตารักน้องอ่ะ พี่รอดอย่าขู่น้องสงสารน้อง พี่รอด พี่รอดจะขู่น้องทำไมเนี่ยพี่รอดทำไมนิสัยแบบนี้ ดูไว้น้องหัวหดแล้วนั่นนี่ตากอยากเล่นกับน้องพี่ตากไม่เห็นดูเลยดูดูพี่รอดดูพี่รอดทำไมเป็นนิสัยแบบนี้อ่ะ โอ้กับตากไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยทำไมรอดนิสัยแบบนี้ทำไมขู่น้องทำไม ฮะ รอดทำไมนิสัยมันโกรธแม่ไปด้วยโกรธแม่ไปหลบด้วย แม่ไปอุ้มมาเมื่อกี้ก็ขู่แม่ด้วยโกรธ